หลายๆคนนะครับอาจจะเคยสงสัยว่า diet แบบไหนนะครับกินแบบไหนเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันหรือว่าลดน้ำหนักได้เร็วและไวที่สุดนะครับวันนี้ฮัทมีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นนะครับ diet นะครับมันมีอยู่หลายรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น low carb high fat นะครับก็คือกินแป้งน้อยแต่ว่ากินไขมันเยอะนะครับแล้วก็โปรตีนแบบพอดีพอดีนะครับแบบที่2นะครับก็จะเป็นพวก high carb low fat นะครับแล้วก็โปรตีนแบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็แบบที่3นะครับคือ high protein นะครับแล้วก็ low carb แล้วก็ low fat แบบนี้นะครับก็คือกินโปรตีนแบบสูงนะครับแล้วก็ carb แบบต่ำแล้วก็ไขมันแบบต่ำนั่นเองครับแบบที่4นะครับก็คือ IF นะครับหรือว่า intermittent fasting นะครับที่เคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับในช่วงนี้นะครับ intermittent fasting นะครับก็คือกินแบบกำหนดระยะเวลานะครับโดยคนส่วนใหญ่นะครับก็จะกิน 6 หรือว่า 8 ชั่วโมงนะครับแต่ก็จะอดประมาณ 16 ชั่วโมงหรือถึง 18 ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นครับแบบที่5นะครับก็คือการกินแบบ keto diet นะครับ keto diet นะครับก็คือกินปริมาณไขมันที่สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็กินโปรตีนนะครับรองลงมานะครับแต่ส่วนที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือแป้งนะครับแทบจะไม่กินเลยนะครับและแบบที่6นะครับก็คือแบบ vegetarian diet นะครับใช้การกินจากพวกพืชผักอย่างนี้เป็นต้นครับจริงๆแล้วนะครับ diet นะครับก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับอันนี้ฮัทก็ได้คัดมาประมาณ6 diet ที่คนนิยมฮิตทำกันนะครับเอาละครับก็มาถึงช่วงเวลาที่ฮัทจะมาตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับว่า diet แบบไหนนะครับลดไขมันและลดน้ำหนักได้ดีที่สุดนะครับคำตอบคือไม่มีครับเพราะว่าการ diet นะครับคือเป็นวิธีการแบบรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองแต่ไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องกินเท่าไหร่นั่นเองครับหมายความว่าจริงๆแล้วนะครับการที่เราจะลดไขมันหรือว่าลดน้ำหนักได้เนี่ยมีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือการกินให้น้อยกว่าใช้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบการกินมากๆเลยชอบแบบการกินเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยอันนั้นน่ะคุณอาจจะต้องออกกำลังกายให้มากกว่าที่กินเข้าไปนั่นเองครับแบบนี้คุณก็สามารถที่จะลดไขมันหรือว่าลดน้ำหนักได้เช่นกันครับทำไมฮะถึงตอบว่าไม่มีวิธีการ diet แบบไหนนะครับที่ดีที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าจริงๆนะครับการ diet นะครับต้องขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลด้วยครับถ้าจะยกตัวอย่างเช่น สมมตินะครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเลือกการ diet แบบ IF นะครับหรือว่าการที่อดอาหารเนี่ยแล้วคุณเนี่ยครับมีครอบครัวคุณมีแฟนนะครับครอบครัวคุณนะครับอาจจะต้องเรียกคุณนะครับมากินร่วมโต๊ะอาหารเช้าด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับณตอนเช้า8โมงเช้าแต่ว่าคุณเนี่ยมีแฟนมีเพื่อนฝูงอีกตั้งมากมายอย่างนี้และเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยก็ชวนคุณเนี่ยไปกินข้าวหลังเลิกงานอย่างนี้เป็นต้นก็อาจจะเลยเวลาช่วงที่ทำการ IF แบบนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้สมองเยอะๆเลยแบบเป็นคนที่แบบครีเอทีฟงานเยอะๆเลยแต่คุณเนี่ยไปเลือกการกินแบบ low carb นะครับแบบนี้ครับมันก็ทำให้สมองของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดงานออกเพราะว่า คุณนะครับไม่มีน้ำตาลในสมองหรือว่าในเส้นเลือดของเรานั่นเองครับเพราะว่าจริงๆนะครับเวลาที่เราจะคิดงานออกเนี่ยมันเกิดจากว่าน้ำตาลนะครับจะเป็นสารอาหารให้กับสมองของเรานั่นเองครับถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้นะครับเราก็จะคิดงานไม่ออกเลยแบบนี้นะครับก็ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณเช่นกันครับเอาละครับเดี๋ยวฮัทก็จะมาพูดพื้นฐานนะครับก็คือเรานะครับจะต้องหา total daily energy expenditure ก่อนนะครับโดยถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยว่าเราต้องกินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวฮัทจะแนบลิงก์ข้างใต้นี้ไว้ให้เลยใครนะครับที่กิน IF นะครับแล้วยังไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้เนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่า total daily energy expenditure ของคุณเนี่ยหรือว่าค่า TDEE ของคุณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ต่อวัน ถ้าสมมติว่าคุณหาได้เนี่ยอยู่ที่ 2,000 กิโลแคลอรี่แล้วคุณเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยกิน IF นะครับก็คือกินแค่มื้อเดียวหรือว่า 2 มื้อเนี่ยแต่ว่าคุณเนี่ยกินเกินปริมาณที่ต้องการ สมมุติว่ามื้อเช้าเนี่ยคุณไปกินข้าวปกติ แต่อีกมื้อนึงเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ยคุณไปกินบุฟเฟ่คุณอาจจะกินเกินปริมาณที่ต้องการก็ได้ คุณอาจจะกินไปแล้ว 3,000 กิโลแคลอรี่ซึ่งแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ทำให้น้ำหนักหรือว่าไขมันของคุณลงได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปแบบกำหนดว่าIF เนี่ยดีที่สุด หรือว่าจะเป็น low carb ดีที่สุด หรือว่าการ diet แบบไหนดีที่สุด จริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณกินให้น้อยกว่าใช้ หรือใช้ให้มากกว่ากินแค่นี้น้ำหนักและไขมันของคุณก็จะลดลงแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ ก็กระจ่างกันแล้วนะครับว่าไม่มีวิธีไหนนะครับที่จะสามารถลดไขมันได้ดีที่สุด ครับก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Fitdesign ของเรานะครับก็มีคอร์ส train ออนไลน์นะครับที่คุณนะครับสามารถที่จะ train ได้อยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไปยิมแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องออกกำลังกายท่าอะไรบ้าง ถึงจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำคอร์สออนไลน์นี้ออกมานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งคอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอสอนอย่างละเอียดนะครับ มีการวิเคราะห์ร่างกายของคุณอย่างละเอียดนะครับ มีตารางออกกำลังกายนะครับที่เราสามารถที่จะออกแบบให้กับคุณได้นะครับ หรือว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะออกแบบด้วยตัวของคุณเองได้ก็ได้ครับครับถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจนะครับก็รีบสมัครกันเข้ามานะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่ดีอยู่เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับฮัทขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ